เพจดังดึงสติคนเมาท์เวียร์ วิกกี้ ท้องไม่ท้องเกี่ยวอะไรกับมึง แถมโยงเบลล่าอีกด้วย เรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้หลังคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่า โดยทางด้านของเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศฤกษ์ดีแต่งงานวิกกี้วันที่ 17 กรกฎาคม โดยงานที่จะจัดขึ้นเป็นเพียงงานภายในครอบครัว ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นจังหวะที่ใช่และวางแผนมานานแล้ว อีกทั้งยังบอกอีกว่าตอนนี้พร้อมเป็นทั้งสามีและพ่อแล้ว พร้อมยอมรับว่าแฟนสาววิกกี้นั้นน่ารักและ perfect ทุกอย่าง ซึ่งหลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศนั้นก็ทำให้มีชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นว่าเพิ่งเลิกกับอดีตแฟนสาวเบลล่าราณีเมื่อปลายปีไม่ใช่หรอ หรือท้องก่อนแต่งหรือเปล่า รวมไปถึงยังโยงพาดพิงถึงเบลล่าอดีตคนรักของหนุ่มเวียร์อีกด้วย ล่าสุดทางด้านเพจ Facebook ต่างๆได้ออกมาดึงสติชาวเน็ตที่คอมเมนต์ไม่สุภาพ สงสัยในเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไป โดยเพจ Facebook สรปุกได้มีการระบุว่าดูข่าวเวียร์แล้วขำชาวบ้าน 1 2 3 มาก เขาประกาศแต่งงานกับแฟนเขา เขาก็ต้องคิดว่าความรักครั้งนี้ดีที่สุดปะ ถ้ารักครั้งที่แล้วดีกว่า เขาสองคนจะเลิกกันทำไม มันไม่ได้หมายความว่าต้องมีใครผิด แต่คนเราก็ต้องเลือกอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองมากกว่าอยู่แล้ว อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกัน เลยต้องหยุดความสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไป แล้วเจอแต่ละคนแซะแบบท้องก่อนแต่งอดี เดี๋ยวจะนับเลย จะคลอดเมื่อไหร่ เป็นไรเอ่ย เขาจะท้องตอนไหน คลอดตอนไหน เกี่ยวไร 2022 แล้วนะ ฝรั่งบางคนเนี่ย อยู่กันไปก่อนจนลูกหลายขวบ ให้ลูกเดินถือแหวนเข้างานแต่งกันเยอะแยะ แค่อวยพรให้คนที่เขากำลังมีความรักมันยากตรงไหน อ่านแล้วอีหยังวะมากเวอร์ สาบานสิว่าไอ้ที่แซะเนี่ยเสียตัวครั้งแรกในคืนวันแต่งงาน นอกจากนี้สรปุกยังได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมในโพสต์อีกว่า ก่อนจะไปบอกเบลล่าหมดกรรม ไปดูผัวตัวเองก่อนเลย นั่นน่ะทำกรรมหนักเลย ได้เมียอย่างมึงเนี่ย และพูดอีกว่าบอกเวีย move on เร็วมากครึ่งปี ส่วนตัวเองเลิกกับผัวเมื่อวานนี้ วันนี้มีผัวใหม่ ขณะที่ทางด้านเพจลองวิเคราะห์ดู ก็ได้ดึงสติชาวเน็ตด้วยเช่นกัน โดยได้ระบุว่า เช้านี้ผมเห็นอะไรบนฟีด ผมเห็นข่าวว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่คอมเมนต์อวยพรคนที่ไม่ได้อยู่ในข่าว ตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาคอมเมนต์ผิดโพสต์ พอกดเข้าไปดู อ้าว ก็อวยพรบุคคลนอกข่าวกันหลายคนเลย ทีแรกก็สงสัยว่าทำไปทำมาทำไปแล้วได้อะไร ความสงสัยของผมมันก็จบอยู่แค่นั้น เพราะบอกกับตัวเองว่าเราไม่ต้องอยากรู้อะไรหรอก แค่รู้ว่ามีอะไรแบบนี้ก็พอ ประโยชน์ที่ได้รับจากเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากความบันเทิงเล่าสู่กันฟัง นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์เพิ่มเติมในโพสต์อีกว่า คนแบบไหนกันนะ จะอวยพรแฟนเก่าเขา แต่มาอวยพรในโพสต์ของแฟนคนปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ